วันนี้ก็ไปทำงานเป็นวันแรกนะคะ ก็เราได้งานที่เซเว่นแล้วเออ แล้วก็เวลาทำงานก็คือแปดโมงเช้านะคะ เวลาเข้างานถึงเที่ยง เออ สี่ชั่วโมงนะคะ ก็ทำหกวันต่อหนึ่งสัปดาห์นะ ตอนนี้หนาวมากค่ะ ดูสิ ลบหกนะคะ ข้างนอกคือแบบนี้นะคะ บนภูเขาก็มีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะต้องฝ่า ความเหน็บหนาวนะคะ ไปอีกประมาณ ก็นับเป็นปีเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเซเว่นน่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า กลับบ้านกัน อ๋อ เป็นอะไรที่สนุกนะคะ ทำงานที่เซเว่น <laughs> ไม่ได้เดินเลยนะคะ ชีวิตที่ในการทำงานที่นี่นะคะ เขาก็จะ ญี่ปุ่นเนาะ เขาใส่ใจเรื่องการบริการการทำงานแบบ เป๊ะมากนะคะ เพราะฉะนั้นคือ เราจะชมเชยชมเชมอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ เขาไล่ออกนะ ก็คือแบบ ต้อง ขมักเขม้นนะคะ แอคทีฟอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม <laughs> หนาว ตอนนี้ก็ เหนื่อยมากกว่าหิวข้าวนะคะ <laughs> เหนื่อยมากนะคะ สี่ชั่วโมงนะคะ こんにちは แล้วก็ มันก็หนาวด้วย <laughs> มันก็เลยเหนื่อยนะคะ หิวข้าวอ่ะ ค่ะ ในระหว่างทางนะคะ ก็จะให้ดูนะ เรามี เอ่อ ของดีอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะ เฮ้ จะเป็นอะไรนะ ชง เห็นไหมคะ เห็นไหม ต้นไม้ข้างหน้านะคะ ที่อยู่สองข้างทาง สองอันนี้ สองอันนี้นะคะ คือต้นซากุระค่ะ อืม ซากุระตอนเดือนสิบสองนะคะ เดือนธันวา ใกล้ๆกับช่วงคริสต์มาสเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีใบ มีแต่ก้านนะคะ ไม่มีดอกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ว่าถ้าดอกบานมานะคะ ช่วงเดือนสี่นะคะ มันก็จะสวยมากเลยนะคะ ซากุระ แต่อันนี้คือ มันหนาวนะคะ เขาก็จะเหลือแต่ก้านแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ตายนะ ยังมีชีวิตอยู่ ยังคงยืนต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาแค่สลัดใบทิ้ง เพราะว่ามันหนาวนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปทำงานนะคะ ก็เจ็ดโมงสี่สิบนะคะ ตอนนี้ อิช เจ็ดโมงสี่สิบค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ซักผ้าตากไว้ที่หลังบ้านนะคะ มันไม่มีความผิวเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ <laughs> มันแข็งนะคะ ตอนนี้คือแบบอุณหภูมิคือลบหกลบเจ็ดนะคะ แล้วหนาวมาก มันไม่ผิวเลยอะ <laughs> มันแข็งนะคะ น่ะ น่ะ <laughs> อืม เป็นน้ำแข็งเกาะเลยนะคะ อืม แบบนี้คือแบบ สุดยอดอะ หนาวสุดๆนะคะ เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ ไปละ ไปทำงานละ บ๊ายบาย เลิกงานแล้วนะคะ เป็นอีกวันที่ เหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรนะ เพราะว่า พอตอนเช้านะคะ เขาก็จะให้แบบ เรียงของที่มาส่งใหม่ใช่ไหม ทั้งที่เป็นเซตอาหาร ข้าวกล่อง โอเบนโตะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ มาส่ง เราก็ต้องเช็คของแล้วก็เรียงนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ต้องรับลูกค้าไปด้วยนะคะ คิดตรงแคชเชียร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็จัดเรียงของดูวันหมดอายุนะคะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บก็ พอเรียงของเสร็จก็ ถ้าคนเดียวเรียงก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ถึงจะเรียงของเสร็จ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือถ้าบุหรี่มาส่งนะคะ เราก็จะเรียงบุหรี่อีก เช็คบุหรี่อีกนะคะ แล้วก็เอาบุหรี่ไปเรียงไว้ข้างหลังของเซเว่นญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆได้มาญี่ปุ่นนะ เข้าเซเว่นข้างหลังของ แคชเชียร์ค่ะ จะมี บุหรี่เรียงรายอยู่เต็มเลย ยี่ห้อมันเยอะมากนะคะ บุหรี่ของญี่ปุ่นนะเนาะ ก็เอาไปเรียงนะคะ ซีก็เอาไปเรียง แล้วก็ในระหว่างนี้ก็ต้องรับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีหลายประเภทนะคะ เซเว่นขึ้นชื่อว่าร้านสะดวกซื้อ ก็สะดวกทุกอย่างตั้งแต่ ซื้อของทั่วไปยัน ตั๋วดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็ขายที่เซเว่น อืม วันนี้ก็เลย เหนื่อยๆเลย <laughs> สอง สองชั่วโมงแรกอยู่คนเดียวใช่ปะ ชั่วโมงที่สามอยู่กับคนญี่ปุ่น แล้วก็ชั่วโมงที่สี่อยู่กับ อ่า นักเรียนด้วยกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่โรงเรียนเดียวกัน แต่เขาเป็นนักเรียนต่างชาติเหมือนกันเนาะ ก็ การได้มาทำงานเซเว่นญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ คือ ระบบการทำงานของเขาเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราต้องรักษาเวลา เราอย่า เขาจะรู้เลยนะคะ เจ้าของสาขาเขาจะมองกล้องวงจรปิดอยู่ตลอด แล้วเขาจะรู้ว่าถ้าหากว่าเราอู้งานหรือว่าเล่นโทรศัพท์ หรือ เอ่อ ในขณะที่มันไม่มีลูกค้า แล้วเราอู้งานเราเล่นโทรศัพท์หรือว่า เรา ทำอะไรช้าๆอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อถ่วงเวลาไว้อย่างเงี้ย เขาจะรู้ทันทีนะคะ แล้วเขาจะเข้ามาเตือน ซึ่ง ซีเองก็ไม่เคย <laughs> ไม่เคยโดนยังไม่เคยโดนการเตือนนะคะ เราก็ ต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามเนอะ อืม แล้วก็พอ ซีเลิกเที่ยงใช่ปะ ก็จะมีคนมาต่อ คนมาต่อเนี่ยเขาจะเข้างาน คือเขาจะพร้อมรับ รับมือต่อจากเราเนี่ย อีกห้านาทีเขาจะมายืนอยู่ตรงนั้นละ เพราะฉะนั้นก็คือ จะไม่มีการแบบ ทำงานเลทขออีกสิบนาที ขออีกห้านาทีอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นไม่มีนะคะ เลิก เลิกเที่ยงตรงก็คือเที่ยงตรงคือออกนะคะ ออกก่อนก็ไม่ได้นะ เออสมมติว่า สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดเนี้ย อีกสามนาทีจะเที่ยงแล้วเราออกเงี้ยไม่ได้นะคะ เที่ยงตรงเป๊ะออก แล้วคนใหม่เขาก็จะเข้ามานะคะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญมาก สวัสดีวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ ทำงานจนแบบสิวออกเลยนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดใครยังทำงานอยู่บ้าง ซีก็ยังทำงานอยู่ค่ะ แต่ใครอยู่นะนอนเผื่อด้วยนะคะ อันนี้ request นะคะ นอนเผื่อกันด้วย <laughs> พูดไปตัดผมมานะคะ เป็นไงบ้างคะทรงนี้ ก็ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงห้าสิบแล้วนะคะ ก็เข้างานแปดโมงนะ ท่ามกลางความเป็นแบบ หิมงหิมะนิดๆน้ำแข็งเลยนะคะ หนาวมากนะคะ ญี่ปุ่นตอนนี้ประมาณลบหกองศานะคะ ก็ กำลังจะเข้าไปทำงานแล้วนะคะ ที่เซเว่นแห่งนี้นะคะ ใครทำงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครหยุดอยู่บ้านก็หยุดกันให้สบายสบายแบบช้าๆ relax ให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ดูคลิปของซีด้วยนะกับ Miss You Daily ค่ะ บ๊ายบาย ไว้อาลัยให้กับวันที่หนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน เฮ้ย กับลมโคตรเย็นนะคะ แล้วก็กำลังจะไปทำงานในตอนสี่โมงเย็นค่ะ วันนี้เข้าสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ เข้ากะนี้เป็นครั้งแรก อุ้ยหิมะตก เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่ามันตกแบบ แบบเล็กๆนะคะ ยังไม่ตกมาก แต่รู้สึกว่าแบบเออมีอะไรปลิวๆมา เป็นกะครั้งแรกนะคะ พ่อพ่อกับแม่เขาก็หยุดช่วงปีใหม่กัน แหมนางก็แบบเสวยสุขกันแบบนอนอะนอนแบบโอ๊ยอิจฉานะคะ ส่วนเราก็ไม่เป็นไรก็ สี่โมงถึงสองทุ่ม อืม ที่เซเว่น เอ่อ ขี้ค้าน <laughs> ขี้ค้านคือคำเมืองนะคะ ขี้ค้านก็คือขี้เกียจเนาะ <laughs> ขี้เกียจไปอ่ะはい、わかりました。ちょっとお待ちくださいね。よんひゃくきゅうじゅうななえん。これです。はい、どうぞ。ちょっと確認。สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเกล็ดน้ำแข็งดูสิ อันนี้เกาะอยู่บนรถนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำงานเนาะ วันนี้ก็ ได้รับข่าวจากโควิดที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มาใกล้ มากๆพอสมควรแล้วนะคะ ก็เป็นอีก อีกฟีลลิ่งหนึ่งเนาะ คนเราอยู่ที่เมืองนอกนะคะ ตัดสินใจมาแล้ว ก็เพื่อที่จะมาหางานทำนะคะ เราก็ต้องสู้แหละ เพื่อความอยู่รอดของเราอะนะคะ ถึงแม้ว่า มันจะ มีโรคร้ายชนิดนี้เกิดขึ้นมากมายยังไงก็ตามอะนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ จะต้องไปทำงานที่ต้องเจอผู้คนนะคะ ก็ที่เซเว่นแหละนะคะ เออ อยากจะบอกแบบความรู้สึกนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆเนาะว่า เออมันมันก็มาใกล้ตัวแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยังต้องไปอะนะคะ เพราะว่า คนอื่นคนญี่ปุ่นก็ทำกันเหมือนกันนะนะคะ ทุกคนก็ต้องสู้อะเนาะ ยิ่งญี่ปุ่นก็คือค่าครองชีพเขาสูงนะคะ ทุกอย่างจ่ายหมดเลยนะคะ แม้กระทั่ง อ่า การเก็บขยะ ยังไงใดๆก็ตามนะคะ การจ่ายถนน หนทางที่จอดรถนะคะ ก็ต้องต้องสู้กันต่อไปเนาะ เพิ่งจะรู้นะคะว่าตอนตัวเองอายุยี่สิบห้าก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> กลัวตายขึ้นมานะคะ <laughs> แต่ก็ต้องสู้แหละเนาะพ่อกับแม่ก็ยังต้องทำงานนะคะ แล้วก็คนอื่นก็ยังต้องทำทำงานกันอยู่ อืม เราก็ต้องสู้ ขอแค่การ์ดเราอย่าตกเนาะที่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็ คืออ่ามีมีคำพูดนี้เนาะว่าการ์ดอย่าตกนะ วันที่เรายิ้มเลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว มาถึงก็ หิมะก็ตกเลย ดูสิ เข้าเข้าเดือนหนึ่งนะคะ เดือนมกราเนาะ ปีนี้ก็ศักราชใหม่ มันก็เพิ่งตกค่ะ อันนี้คือหิมะแรกของปีนี้นะคะ ทำงานเหนื่อยๆมาเจอหิมะก็ เย็นดี เย็นมากเลย <laughs> แถมโคโรนาก็ยังเยอะอีกด้วยนะคะ เอาละนะถึงบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย <sighs> ความหิมะ แล้ววันนี้ ก็เข้างานตอนสี่โมงด้วยนะคะ ตอนนี้สี่โมง แล้วมันจะตกอะไรตอนนี้ <laughs> อยู่บ้านทั้งวันนะคะ ไม่ตก มาตกตอนเนี้ยค่ะ สาม สามโมงเกือบสี่โมงนี่แหละ ตกเยอะด้วย เอ้า เออ มาละ แล้วฉันได้อะไรกลับมา สวัสดีวันเงินเดือนออกค่ะ <laughs> อุ้ยหิมะตกเมื่อคืนเนาะ อย่างหนักเลยนะคะ เลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปสถานีรถไฟเนาะ แล้วก็สวัสดีวันเงินเดือนออก <laughs> เงินเดือนออกแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องรีบไปโรงเรียนนะคะ เลิกงานตอนเที่ยงแล้วก็ เที่ยงสิบนาทีนะคะ ก็ขึ้นรถไฟไปเรียนเนาะ เดี๋ยว ตอนเย็นๆนะคะ จะ ไปดูว่าเดือนนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวรีบไปเรียนก่อนนะคะ หนาวก็หนาวนะ ดูสิ อากาศหนาวนะคะ อากาศเย็นเนาะ แต่วันนี้อุ่นขึ้นมานิดหน่อยกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานหิมะตก ฝนตกทั้งวันเลยเนาะ สิ หิมะ หิมะนี่แบบแทบจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะ เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะ ตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อ โรงพยาบาลหรือไม่ก็ไปรษณีย์เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เขาก็จัดสวนสาธารณะเนาะ สีน่ารักอ่ะ ก็ หิมะมันก็ตกเนาะ อ๋อ เขาปลูกต้นไม้ข้างในฟางตรงนี้นะคะ อืม ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆมาเจอกันเนาะหลังเลิกเรียน เดี๋ยวจะไปดูเงินว่าเข้าบัญชีเท่าไหร่นะคะ บ๊ายบาย ไปเรียนก่อนนะ แชร์ดำ แชร์ดำ <laughs> ได้มาแล้ว ตอนนี้กลับถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปกดเงินมานะคะ ดูว่าเงิน เดือนเงินแรกนะคะ ได้เท่าไหร่ ก็แทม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 นี่คือสมุดบัญชีธนาคารนะคะ แทมแทมแทม ได้มาเท่านี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เออเยนค่ะ <laughs> เก้า เก้าหมื่นกว่าเยนนะคะ เก้าหมื่นสามพัน กว่าเยนเนาะ ก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนแรกที่ผ่านอะไรมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะคะ ได้มาอยู่ในนี้แล้ว ช่วย กับเท่านี้ มันหอมนะคะ เงินที่ได้มาจากแบบ ที่ตัวเองใส่ใจดูแลด้วยแรงของตัวเองนะคะ หอม หอมมาก <laughs> ก็ อืม เก้าพัน เก้าพัน กว่า อ่า เก้าหมื่น กว่าเยนนะคะ ก็ ประมาณ เก้าสามสิบแปด อ๋อ เก้าสามสิบแปด ว่ะ <laughs> ตกเลข เก้าสาม เท่าไหร่คะ เก้าคูณสาม ได้ยี่สิบเจ็ด เนาะ ก็ประมาณ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย เอ้ย สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้า เพราะว่าอันนี้คือ ใบ ใบมังนะคะ ของญี่ปุ่นเขาเรียก เหมือนเป็นเงินสูงสุดของญี่ปุ่นนะคะ บ้านเราก็คือแบงค์พันเนาะ แต่อันเนี้ยคือ หนึ่งหมื่น เยนนะคะ คือสูงสุดเขาเรียกว่า อิจิมังนะคะ หนึ่งใบก็คืออิจิ มังก็คือชื่อของมันนะคะ ก็หนึ่งมังใช่ปะคะ หนึ่ง หนึ่งมัง สองมัง สามมัง สี่ สี่มัง ห้ามัง หกมัง เจ็ดมัง แปดมัง เก้ามังนะคะ คิวมัง คิวคือเก้านะคะ ก็ทั้งหมด แค่ตรงนี้ก็ถ้าแลกเป็นเงินไทยด้วยเรทเงิน หนึ่งร้อย เยนต่อ สามสิบ บาทนะคะ อันนี้เราคิดเป็นตัวเลขกลมๆเนาะ ซึ่งถ้าจะไปแลกเป็นเงินไทยเนี่ย ก็ต้องดูเรทเงินนะวันนั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า จะเท่าไหร่เนาะ ก็ตอนนี้ก็คิดเป็นตัวเลขกลมๆว่า หนึ่งร้อย เยนเนี่ย ประมาณ สามสิบ บาทนะคะ หนึ่งหมื่น เยนก็ประมาณ สามพัน บาทนะคะ ก็อันนี้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เยน เก้าใบใช่ปะ ก็คือ เก้าหมื่น เยนเนาะ เก้าหมื่น เยน ถ้าคิดเรท สามสิบ บาทเนี่ย ก็คือแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ เก้าสาม เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รวมตรงนี้อีก อันนี้คือ ใบ สองพัน เยนนะคะ แล้วก็ใบ หนึ่งพัน เยนก็เป็น สามพัน เยนใช่ปะคะ ก็ตรงนี้ก็จะอีกประมาณ เก้าร้อย บาทไทยนะคะ แล้วก็เงินเหรียญอีก สี่ร้อย กว่าเยนนะคะ ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ กว่าบาท ก็ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆเงินเดือน เดือนนี้ เดือนที่แล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ก็ถามว่าสังคมการทำงานของญี่ปุ่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ เขาเป็นชาติที่ตรงต่อเวลามากนะคะ เป็นชาติที่มีวินัยมากๆนะคะ ซีเกมทำหนึ่ง หนึ่งวันเนี่ย ซีเกมทำสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เขาคิดชั่วโมงละ แปดร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ก็วันหนึ่งซีทำสี่ชั่วโมงเนาะ สี่แปด สามสิบสอง ก็จะได้เงินประมาณ สามพัน กว่าเยนนะคะ ตอนแรกเป็นเงินไทย พอคิดเป็นเงินไทยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ก็เราก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะ วันหนึ่งเราทำสี่ชั่วโมง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปเรียนตอนบ่ายนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็หยุดเนาะ วัน วันเสาร์ก็ยังไปอยู่นะคะ เพราะว่าทำ อ่า อาทิตย์ละหกวันใช่ปะคะ อืม หกวัน วันเสาร์ก็คือทำสี่ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ย อ่า ทำงานเนี่ยทำได้นะคะ เวลาที่เรามาเป็นนักเรียนต่างชาติที่ญี่ปุ่นอะนะคะ แต่กฎหมายเขาบอกว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย คุณต้องห้ามทำงานเกิน ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็ของซีเนี่ยฟาดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ยังเหลือโควต้า ก็ยังเหลือเวลาอยู่ ก็คือไม่เกิน ยี่สิบแปด ชั่วโมงอะนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์ ก็คือเราทำได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ ตม.ไม่ส่งเรากลับเนาะ ก็ใครที่อยากมาเรียนญี่ปุ่นแล้วก็มา work ด้วยนะคะ ก็เงินดีอยู่นะคะ ไว้ไปกินข้าวผัดกะเพราที่เมืองไทยเนาะ เดี๋ยวจะออมไว้นะคะ ก็พอเห็นแล้วก็หายเหนื่อยนะคะ <laughs> เซเว่นมันเป็นงานขายของเนาะ งานให้บริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไม่ว่าจะเจออะไร เราก็ต้องยิ้ม เราก็ต้องมีใจในการบริการอย่างเงี้ย แล้วก็โทรศัพท์คือห้ามเลยนะคะ ห้ามในระหว่างทำงานนะคะ ไม่ว่าจะถือหรือพกติดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมของที่นี่นะคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามคุยเรื่อง ห้ามเมาส์กันนะคะ ในขณะที่ทำงาน ถึงแม้ว่าเราจะว่างก็ตาม ถ้าสมมติว่าลูกค้ายังไม่เข้าอย่างเงี้ย แล้วเรา เราคือตอนนั้นก็ไม่ ไม่ได้คิดเงินอะไรใช่ป่ะคะ เราจะยืนเมาส์กับเพื่อน อ่า เพื่อนคนข้างๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปดูของไปจัดของให้เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะพูดกันในแค่เรื่องที่ทำงานเท่านั้น ไม่พูดเรื่องที่ นอกเหนือจากการทำงาน นอกเหนือจากงานนะคะ ในสี่ชั่วโมงนี้ ในช่วงที่เราทำงานนะคะ ก็โชคดีที่ ซีมาเรียนที่นี่ได้หกเดือนนะคะ โชคดีที่แบบ เซเว่นสาขานี้รับเข้าทำงานนะคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ทั้งคนที่แนะนำนะคะ แล้วก็ทั้งเทนโจเนาะ ก็คือผู้จัดการสาขานะคะ ที่ใจดีเนาะ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนใจดีมากนะคะ แล้วก็ ลูกค้าคนญี่ปุ่นก็ ก็เหมือนเมืองไทยอะเนาะ มีทั้ง ลูกค้าที่ใจดี ลูกค้าที่เข้าใจงานของเรา เข้าใจในความเป็นที่เราที่ยืนอยู่ตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ ก็มีทั้งที่แบบ จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียว เพราะฉันคือลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ มีเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ ความที่ เอ่อ ฉันเป็นลูกค้า ฉัน ฉันคือพระเจ้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีนะคะ คนแบบนี้เนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็ มันก็คือการทำงานอะนะคะ เราในฐานะที่แบบ อ่า พูดง่ายก็คือ เราก็อยากเรียนรู้เรื่องภาษาด้วยนะคะ ที่ตัดสินใจมาทำงานเนาะ ก็อยากได้เงินด้วยนะคะ ในขณะที่เราเรียนเนี่ย อยากได้เงินเวลาที่กลับไทยอะไรเงี้ย จะเอาไว้ไปแบบไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องขอพ่อกับแม่เพิ่มอะไรเงี้ยนะคะ ก็ในระหว่างนี้คือมันมันเรียนแค่อย่างซีไปโรงเรียนเนี่ยมันเรียนแค่สี่ชั่วโมงเองต่อหนึ่งวัน ซึ่งมันโอเคอยู่แล้วถ้าเราจะหางานทำนะคะ เพื่อนๆที่โรงเรียนโรงเรียนเขาก็ทำกันนะคะ หลายๆชาติ ในห้องก็แบบ ไม่มีคนญี่ปุ่นอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนสอนภาษาเนาะ ก็จะมีต่างชาตินะคะ ในห้องมีคนไทยสองคน รวมทั้งซีด้วยนะคะ ซีก็ทำอ่างานเซเว่นนะคะ ก็อีกคนนึงเขาก็ทำงานโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ บางคนเขาก็ทำงานอ่า ร้านอาหารนะคะ มีคนเวียดนามคนหนึ่งทำงานร้านอาหารนะ แต่ละคนก็ ก็ทำเหมือนกันนะคะ อืม ถึงแม้ว่าตอนแรกๆเราจะ เราจะไม่รู้ภาษา เราจะแบบ โอ้ ทำไมเราเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ขอให้อดทน <laughs> มันไม่หนีจากคำนี้ไป ไปไหนอะนะคะ เพราะมันคือการทำงานนะคะ มันก็จะสอนให้เรา แน่นอนได้ภาษาเร็วมากนะคะ ได้ภาษาเร็วมากเลยอะไปทำงานอะ เพราะเราพูดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ลูกค้าเข้าร้านมา เราก็พูดยินดีต้อนรับแล้วนะคะ อิราชัยมาเซ เราก็ต้องพูดแล้วนะคะ เขาต้องการอะไร เราก็ต้องพูดกับเขาให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเกิดการพัฒนาตัวเองแบบตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบ เร็วกว่าคนที่มาเรียนภาษาแล้วไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเป็น เป็นได้เร็วขึ้นเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ค่ะ ก็ซีก็ ก็เป็นคนชอบกินนะคะ <laughs> ยินดีมากนะคะ ที่จะมาทำงานเซเว่นนะคะ เพราะว่าเลิกงานเข้างานตอนแปดโมงเช้าใช่ปะเลิกตอนเที่ยง อ่า บ่ายโมงเรียนใช่ไหม ตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ซื้อข้าวซื้อขนมอะไรในเซเว่นนะคะ ตอนนี้ลองเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอาจจะมีคลิปรีวิวว่าแบบขนมที่เซเว่นญี่ปุ่นนะคะ อันไหนอร่อยนะ อันไหนที่แบบ อุ้ยถ้ามาญี่ปุ่นแล้วอ่ะ อย่าไปกินนะ อ่า เดี๋ยวจะบอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลองเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ เพียงแค่ระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนนะ เซเว่นทั้งร้านนะ <laughs> เออ แล้วก็ได้กินของอร่อย แถมยังได้เงินอีกต่างหากเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็แลกเป็นเงินไทยก็ได้เยอะอยู่นะ สองหมื่นเจ็ดพัน อะนะคะ อืม สนุกดีค่ะ โดยรวมคือถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ก็สนุก ทำงานที่ญี่ปุ่นอะนะคะ เขาเป็นคนตรงเวลา เขาเป็นคนมีวินัย ทุกอย่างต้องเป๊ะ ถ้ามีผิดครั้งหนึ่งเนี่ย ผิดพลาดครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งที่สองเนี่ย ห้ามมี <laughs> อันนี้คือวัฒนธรรมของเขานะคะ เราต้องเรียนรู้ เราต้องมีความไขว่คว้าในงานนั้น ต้องทำให้เต็มร้อยในงานที่เราเป็นนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันเนาะ ใครที่กำลังจะมาเรียนต่างประเทศหลังจากที่หมดโควิดหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ ก็ขอให้เรื่องวีซ่าหรือเรื่องอะไรเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้ปรับตัวกับประเทศนั้นๆได้โดยเร็วเนาะ และอีกอย่างหนึ่งใครที่อยู่ต่างประเทศแล้ว แล้วกำลังแบบไฟกับชีวิตอยู่นะคะ ก็ขอให้รู้ว่าซีก็ยังเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ก็ทำเหมือนกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่อยู่ไทยนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆที่ไทยมากๆนะคะ ก็ไว้กลับไทยแล้วก็จะกินอาหารไทยด้วยเงินนี้แบบให้หนำใจเลยนะคะ อืม <laughs> อยากกลับบ้านนะคะ รักประเทศไทยเนาะ อืม คิดถึงคนที่อยู่ทางนู้นด้วยนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกับ Miss You Daily หลงญี่ปุ่นด้วยนะคะ Miss You Daily คือชื่อช่องเนาะ หลงญี่ปุ่นคือชื่อรายการนะคะ ตอนนี้ซีอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เรียนเป็นนักเรียน อ่า เป็นนักเรียนต่าง ต่างชาตินะคะ เขาเรียกว่าเป็นนักเรียนริวกักเซนะคะ เป็นนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนภาษาต่อที่นี่นะคะ อืม ตอนนี้ก็อีกสองเดือนก็จะครบปีหนึ่งแล้วนะคะ อืม <laughs> โอเค บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยเนาะ กับ Miss You Daily หลงญี่ปุ่นนะคะ ใครอยากรู้วิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ จริงๆนะคะ ก็กดติดตามช่องนี้นะคะ อย่าลืมดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ